สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ โค้งสุดท้ายส่องเลขหางประทัด พิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ วัดเนนพราย ลุ้นรวย ข้อหวยห้ามพลาดโค้งสุดท้ายส่องเลขหางประทัดพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ วัดเนนพราย ลุ้นรวย งวด หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่วัดเนนพราย ตำบลวังน้ำซับ อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีได้มีพิธีบวงสรวง องค์ท้าวเวสสุวรรณ หรือท้าวโชคดีและท้าวปลดหนี้ และองค์พระเจดีย์สมัยกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ สิบสาม เพื่อเพิ่มความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากท้าวเวสสุวรรณอยู่คู่กับวัดเนนพรายมาช้านานทำให้มีความศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านจึงเดินทางมาขอพรกันไม่ขาดสาย โดยเฉพาะทุกครั้งที่มีการบวงสรวง ชาวบ้านจะเดินทางมาร่วมพิธีกันจำนวนมาก เพราะมาขอพรแล้วได้สมหวังและยังมีความเชื่อกันว่าเมื่อมากราบไหว้แล้วประสบความสำเร็จสมหวังโชคดี มีโชคมีลาภและช่วยปลดหนี้สินได้ โดยพิธีบวงสรวงในครั้งนี้นางสาวณัฐสุชาดา สมงามได้เป็นเจ้าภาพในพิธีบวงสรวงครั้งนี้จำนวน สองหมื่น บาท เพราะก่อนหน้านี้ได้มาบนองค์ท้าวเวสสุวรรณโชคดี ท้าวเวสสุวรรณปลดหนี้ ให้เปิดบริษัทตามที่ตั้งใจไว้ได้สำเร็จ นอกจากนี้ผู้ที่มาร่วมพิธีบวงสรวงต่างนำเลขหางประทัดคือเลข ยี่สิบห้า คือเลข สองห้าสี่สองสอง ไปเสี่ยงโชคอีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าว เดลินิวส์ ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ